กราบสวัสดีครับ หน้าฝนฤดูทำนาครับ ก็บรรยากาศไม่ร้อน มีลมเอื่อยๆนะครับ ก็มองขึ้นบนท้องฟ้าก็ มีเมฆฝนปกคลุม ครับ วันนี้ผมพามาดูทัศนียภาพสองฝั่ง ของ ทุ่งนาส่วนผสมนะครับเป็นบ้านพักเป็นที่อาศัย แล้วก็มี เรือกสวนไร่นา อยู่สองฝั่งข้างถนน หลังจากที่ ในหลวงให้มี การจัดงานวันฉัตรมงคลนะฮะเราก็วันพืชมงคลประทานโทษครับ เราก็ เห็นชาวไร่ชาวนานะครับออกสู่ ท้องนา เก็บปัดกวาด ทุ่งนาให้ ไร้ซึ่ง หญ้าต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ หว่านและก็ดำ ส่วนการดำนี้ต้องรออีกประมาณ สักเดือนกว่าๆนะฮะ หลังจาก หว่านเสร็จแล้วก็ต้องรอให้ ต้นข้าวมัน เติบโตเพื่อที่จะ ไปถอนกล้าเอามาดำ ส่วนนาหว่านนี้ช่วงนี้ ชาวนาเขาก็เริ่มลงมือ ทำกัน เพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้มันสะดวกสบายครับเราไม่ได้ใช้ ควายหรือว่าโคนะฮะ เราใช้เครื่องจักรนะฮะ เป็นรถไถอย่างดี ส่วนรถ อีแต๊ก รถไถเดินตามช่วงนี้ก็ไม่ใช้กันนะครับผม นะฮะผมก็จะให้ท่านดูบรรยากาศสองฝั่งครับ ก็ ดีครับไม่ร้อน อากาศก็เย็นสบาย เนี่ยฮะ ท่านมองสองฝั่งข้างก็เขาก็เริ่มไถนากันแล้วนะครับ บางจุดก็เห็นรอยไหม้ ที่ชาวนาชาวไร่เขา เผากอหญ้าต่างๆ ครับช่วงนี้ก็ อากาศดีครับไม่ร้อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม